ค่ะมีอีกหนึ่งเรื่องราวของหนุ่มน้อยวัยสี่ขวบที่มีความรักในงานจิตอาสาน้องนั้นปั่นรถจักรยานคู่ใจค่ะมีอุปกรณ์ปฐมพยาบาลเข้าไปให้ความช่วยเหลือผู้ที่ได้รับบาดเจ็บในสวนสาธารณะหรือว่าในกลุ่มผู้ชุมนุมจนกระทั่งได้รับฉายาว่าเป็นอาสายังไม่หย่านมทั้งที่เจ้าตัวเองมีโรคประจำตัวโรคร้ายแรงที่ติดตัวมาตั้งแต่กำเนิดนะคะยังต้องรักษากันต่อติดตามความน่ารักของหนุ่มน้อยคนนี้จากคุณอังกูลตะวันวงศ์ค่ะ
เด็กชายณัฐวัฒน์สุนทรวัฒน์หรือน้องอิ่มหนูน้อยเจ้าของฉายาอาสายังไม่หย่านมไม่น่าเชื่อว่าด้วยวัยเพียงสี่ขวบเท่านั้นแต่เต็มเปี่ยมด้วยจิตอาสาขี่รถจักรยานคู่ใจคอยทำแผลปฐมพยาบาลให้กับผู้ได้รับบาดเจ็บภายในสวนสาธารณะและประชาชนในกลุ่มผู้ชุมนุมจนได้รับคำชื่นชมถึงความเสียสละและความน่ารักของเด็กน้อยผู้นี้แต่กว่าที่จะมาถึงวันนี้คุณพ่อของน้องเล่าว่าจุดเริ่มต้นเกิดจากอาการหอบหืดอย่างรุนแรงไม่สามารถวิ่งเล่นได้เหมือนเด็กทั่วไปจึงต้องหัดขี่จักรยานเพื่อรักษาอาการป่วยก่อนที่จะได้พบเหตุการณ์สำคัญและนำมาสู่การเป็นจิตอาสาอย่างในวันนี้
เขาก็เริ่มด้วยที่เขาไม่สบายนะครับเขาป่วยเขาเขาป่วยเขาเป็นโรคหอบก็เลยต้องใช้เรื่องของทั้งยาทั้งการออกกำลังกายร่วมด้วยเพราะเราก็เลือกใช้กิจกรรมการปั่นจักรยานซึ่งเราคิดว่าเขาน่าจะได้อยู่กับอากาศที่บริสุทธิ์นะครับก็เลยไปปั่นในที่สวนสาธารณะแต่เขาไปเห็นคนที่ล้มอะไรเงี้ยเขาก็เกิดความสงสาร ในวันที่คนล้มเยอะๆประมาณสิบกว่าคันเขาก็สังเกตดูมันมีแผล แล้วก็ต่างคนก็ต่างแยกย้ายกันไปก็เป็นแผลเล็กๆน้อยๆเราก็มองว่ามันเป็นเรื่องปกติแต่แต่สำหรับเขาเขาบอกว่าคือเขาเขาบอกว่ามันไม่ใช่ด้วยความที่คิดว่าเขาอยากจะทำ ก็เลยซื้อชุดทำแผลให้เขาไปชุดหนึ่งแล้วก็มีพลาสเตอร์เยอะครับ ซื้อมากล่องเป็นร้อยครับ เขาก็มีความสุขกับการวิ่งไล่แจกพลาสเตอร์กับคนที่รถล้ม
เมื่อได้รับอุปกรณ์ติดรถจักรยานคู่ใจพร้อมกับความเสียสละจิตอาสาทำให้น้องอิ่มได้รับการชักชวนจากกลุ่มกู้ภัยจักรยานรุ่นพี่และเรียนรู้การปฐมพยาบาลชนิดต่างๆเช่นเช็ดล้างทำแผลและการปั๊มหัวใจซึ่งล่าสุดได้รับการเชิญจากสถาบันการแพทย์ฉุกเฉินเพื่อเรียนรู้การใช้อุปกรณ์กู้ชีพและการปฐมพยาบาล การเดินตามความฝันของหนูน้อยวัยสี่ขวบครั้งนี้คงไม่เกิดขึ้นหากไม่ได้รับการสนับสนุนจากครอบครัวที่มีความเข้าใจและสอนให้รู้จักการใช้เหตุผลในการทำสิ่งที่เป็นประโยชน์ต่อสังคม
สิ่งที่เขาทำมาเนี่ยมันไม่เคยมีอะไรที่มันแบบว่าทำให้แบบว่าเสียหาย เราก็สนับสนุนครับสนับสนุนทุกอย่างเราเคยที่จะ ยุติฝันบางอย่างเข้าไป แล้วเขาสร้างฝันนั้นเนี่ยขึ้นมาเอง เราก็เลยมองว่าฝันนั้นเขาอาจจะมีเส้นทางของเขาเราไม่อยากที่จะไปลดความฝันเราแค่ถามเขาเท่านั้นว่าเหตุผลของการทำแบบนี้เพื่ออะไร การออกไปช่วยคนเนี่ยครับมันอันตราย เราก็เป็นผู้ใหญ่เราก็ประเมินให้ว่ามันอันตรายสามารถไปได้หรือไม่ได้แต่เราก็ถามเขาว่าของอิ่มอิ่มจะไปทำเพื่ออะไร ไม่ใช่ไปทำเพื่อการเล่นเฉยๆเล่นสนุกสนุกเล่นที่บ้านก็เล่นได้ แต่ด้วยความที่เขาไปคลุกคลีกับกลุ่มจิตอาสานะครับเขาก็ตอบว่าออกไปช่วยคนเพราะคุณอิ่มมียาคนอื่นเขาไม่มียาอิ่มจะไปช่วยคน นะครับเราเราทราบเหตุผลนี้เราก็เลยอนุญาตแล้วก็สนับสนุนเขา
สำหรับน้องอิ่มเป็นเพียงตัวอย่างของการปลูกฝังจิตสำนึกที่ดีซึ่งครอบครัวเปรียบเสมือนกุญแจดอกสำคัญในการทำหน้าที่เปิดประตูทางเดินชีวิตให้กับเด็กและเยาวชนเหล่านี้เพื่อวันหนึ่งจะได้เติบโตขึ้นเป็นบุคคลที่มีคุณค่าต่อสังคมครับมงคลคมปราดถ่ายภาพอังกูลตะวันวงศ์รายงาน
ขอบคุณเรื่องราวน่ารักน่ารักจากคุณอังกูลนะคะ